แสงอาทิตย์ยามเย็นเห็นสายน้ำ ช่างตอกย้ำความรู้สึก ให้นึกหา โฉมสรานคนงาม งามจากตา อนิจจา ขอให้ประสบแต่โชคดี <laughs> ไปได้ยังไงเนี่ย กรไม่ได้ยังไงเนี่ย แหมกรสุนทรภู่หรือว่ากรประตูกันแน่เนี่ย <laughs> ไปโลด สวัสดีครับทุกท่าน เรากำลังอยู่บนถนนพหลโยธินนะครับ เห็นไหมครับด้านซ้ายมือตลอดระยะทางก็จะมีศาลาแบบนี้แหละครับ สมัยก่อน เขาจะเป็นศาลาให้คนมารอรถนะครับ ศาลาแบบนี้จะมีทั้งสองฝ้ากนะครับ ถนนพหลโยธินสมัยก่อนนี้การทำการสร้างถนนเนี่ยนิยมเอาชื่อบุคคลสำคัญมาเป็นชื่อถนน ตอนหลังเพื่อให้ ประชาชนจำได้ง่ายๆก็จะใช้หมายเลขแทนนะครับ เช่นถนนพหลโยธินนี้ก็คือถนนเส้นทางหมายเลขหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจากกรุงเทพแล้วก็ไปภาคเหนือ ไปสิ้นสุดที่แม่สายนะครับ ส่วนถนนหมายเลขสองก็จะต่อจาก พหลโยธินตรงสระบุรีนะครับ แล้วก็ไปทางภาคอีสานไปสิ้นสุดที่หนองคาย หมายเลขสามก็จะไปทางภาคตอนออกนะครับไปสิ้นสุดที่จากกรุงเทพไปสิ้นสุดที่จังหวัดตราด หมายเลขสี่ก็จะจากกรุงเทพไปสิ้นสุดที่สงขลานะครับอำเภอสะเดานะครับ และเราขอเปิดกล้อง EP.7 อย่างเป็นทางการ ตรงไปนี่ก็จะไปบ้านหลั่นนะครับ ไปได้นะครับ เลาะชมทุ่งชมสวนไป ถ้าไปทางนี้ก็จะไปบ้านหัวยางนะครับเป็นถนนเลาะริมแม่น้ำเจ้าพระยา เราจะพาทุกคนไปที่นี่แหละครับ น่าปั่นจักรยานไหมครับทุกคนเป็นไงครับ ริมถนนก็มีอาหารการกินนี่คือมะกอนะครับริมถนน อันนี้คือสวนป่านะครับ สวยงาม มาปลูกกันภายหลังนะครับ ติดกับสวนกล้วย นี่เป็นสวนที่เขาทำแบบสมัยใหม่นะครับ ไม่ให้รก เว้นระยะช่องไฟระหว่างต้นไว้นะครับ เห็นไกลๆก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ พนักงานต้อนรับต้อนรับเราเสมอเลยครับ <laughs> ไปกันต่อดีกว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับ เห็นไหมครับลำน้ำเจ้าพระยา แล้วก็ เรียบลำน้ำเจ้าพระยานะครับก็เป็นพื้นที่ของแม่น้ำเจ้าพระยาแหละครับแต่ปกติน้ำจะไม่ท่วมบางคราวน้ำท่วมนะครับ ท่วมข้ามข้ามถนนนี่เลยนะครับ ข้ามถนนไปก็จะไปสู่บ้านเรือนคน จากบ้านเรือนคนก็จะไปคันกั้นน้ำถนนพหลโยธินถ้าข้ามคันกั้นน้ำได้ก็ท้องนาแล้วครับท่วมหมด ขับมาก็จะเห็น เขาสร้างบ้านไว้ ริมน้ำนะครับ ใช้คำว่าชายน้ำได้นะครับไม่ได้อยู่ในลำน้ำ แล้วก็ มีท่าน้ำด้วยเป็นส่วนตัว นี่คือศาลาหลวงปู่ครามครับ ทุกคนนมัสการหลวงปู่ครามด้วยกัน สาธุสาธุสาธุ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูริมน้ำนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้ก็จะมีเรือที่สะดวกนะครับเป็นเรือที่ทำจากพลาสติก สมัยก่อนนั้นจะทำจากสังกะสี โดยโครงสำคัญจะทำจากไม้จริงนะครับเรียกว่าเรืออีโป่ง ทุกบ้านต้องมีนะครับเป็นเรือเบาแบกคนเดียวก็ได้นะครับ ชายน้ำ วันนี้น้ำเอ่อท่วมถึงแล้วนะครับ นี่ก็คือปลูกมะเขือนะครับ น้ำท่วมถึงแล้ว เป็นเรือท้องแบนนะฮะ นี่เป็นวิถีชีวิตริมน้ำเจ้าพระยา ขออนุญาตพี่ก็ถ่ายแล้วนะครับ โอ้ทั้งหล่อทั้งสวยเลยทั้งสองคนน่ะ อุ๊บแม่เจ๋งมากมาก <laughs> แล้วไปไหนกันเนี่ย
กลับบ้านตรงเนี้ยค่ะ
อยู่ไหนท่าฉนวน
ตรงเรือนไทยเนี่ยค่ะ
อ๋อครับเรือนไทยนี่นะเจ้าของเรือนไทยปะเนี่ย
เฝ้าให้เขา
เฝ้าให้เขา <laughs> ผ่านมาตรงวัดสะพานหินกุฏิหลวงปู่ครามนะครับ ก็จะมีท่าเรือ เป็นวสันชัยบริการนะครับ ค่าเรือเที่ยวละสิบห้าบาทไปกลับ ยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่ะลองไปดูกัน
ขึ้นนะแล้วถ้าน้ำลงหนูเสียแค่สิบบาท
อ๋อตอนนี้น้ำขึ้น
ใช่นะ
น้ำขึ้นเลยสิบห้าบาทเนาะ
วิ่งไกล
อ๋อไปไปด้วยกัน กำลังกลับเรือครับ นายท้ายเรือกำลังกลับเรือ โชเฟอร์ <laughs> ไปลูกพี่เดินทาง <laughs> โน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  ก็ลงแหแหงเลย หน้าน้ำขึ้นนะครับทุกคน ลงแห ฝั่งโน้นคือฝั่งจังหวัดอุทัยธานีนะครับชื่อว่าบ้านหาดทนง เป็นไงทุกคน สุดยอดนะนี่ต้นไผ่จมน้ำแล้ว ด้านนี้ที่ไปจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็ไป เขื่อนเจ้าพระยา ส่วนด้านนี้ก็จะมาจากปากแม่น้ำเจ้าพระยาคือจังหวัดนครสวรรค์ เนื่องจากว่ากระแสน้ำเนี่ยมันไหลมาทางนี้นะครับไหลแรง วิธีการที่จะไปฝั่งโน้นนะฮะ ถ้าอยู่ตรงโน้นนะเขาก็ต้องบ่ายหัวเรือเห็นไหมฮะสู้ไปทางนี้ทะแยงไปอันแน่ ต้องใช้หลักพลศาสตร์ฟิสิกส์หน่อยหนึ่ง <laughs> เป็นไงด้านทิศเหนือ ไปทางนครสวรรค์ Beautiful บอทุกคน บ้านผมเองและกำลังไปบ้านใกล้เรือนเคียง บ้านเรือนเคียงกันเราไปดูกันหน่อย <laughs> ยูฮู เห็นไหมครับทุกคนกระแสน้ำไหลแรงนะครับ ปัจจุบันผมก็ยังว่ายสู้น้ำแรงๆอย่างนี้ไหวนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูแค่นั้นเอง <laughs> นี่ ดูลูกพี่ นายท้ายเรือกำลังบังคับเรือเข้าฝั่งอ่าแน่สุดยอดมาก เข้าฝั่งลูกพี่ นั่นแน่ มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้น้อยอยู่หัวเรือบูชา นะครับเทียบแล้วเทียบแล้วเทียบแล้วเด้อปึ๋ง เดี๋ยวเดินดูข้างบนหน่อย มีทุ่งโซลาร์เซลล์นิดหนึ่งโอ้โหนี่ดอกบานชื่นใช่ไหมเนี่ย โอ้งามแท้ สวยบอสวยบอ ปะเดี๋ยวจะพาไปดู สวนโซลาร์เซลล์ นี่คือฝั่งหาดทนงนะครับ ก็จะมีถนนเลาะแม่น้ำแบบนี้ มีโอกาสเดี๋ยวจะพาเลาะให้ดูนะครับ นี่คือทิศทางไป ไปทิศใต้ ริมน้ำเดินมาจากท่าเรือหน่อยหนึ่งก็จะเห็น โครงการ ไฟฟ้าผลิตโดยโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นโครงการของภาครัฐนะครับ โครงการอย่างนี้เรามีมุมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด มาแล้วทุกคนดูวิธีการเข้าฝั่งของเรือ เป็นไง เพราะว่าเขาจะต้องหันหัวเรือเพื่อต้านกระแสน้ำ เป็นไง สุดยอด ลูกพี่ เข้าโรดนี่ นี่ นี่นี่โอ้ใช้เครื่องโซล่าด้วยยันมาหรือคูโบต้าไม่แน่ใจ มาแล้วมาแล้วไปกลับกัน ไปออกเรือไปโลดซิ่ง โอ้ทุกคนนั่น เรือเมื่อก่อนเขาเรียกเรือบือเรือเร็วอ่ะ โอ้เรือเร็วเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นกันละ ไป ข้ามฝั่ง แสงอาทิตย์ยามเย็นเห็นสายน้ำ ช่างตอกย้ำความรู้สึก ให้นึกหา โฉมสรานคนงาม งามจากตา อนิจจา ขอให้ประสบแต่โชคดี <laughs> ไปได้ยังไงเนี่ย กรไปได้ยังไงเนี่ยแหมกรสุนทรภู่หรือว่ากรประตูกันแน่เนี่ย <laughs> ไปโลดไปโลดไปโลดโอ้โห กระแสน้ำทุกคนนะ อันนี้ถือว่าเป็นรำน้ำนะครับ ที่เห็นใน พงหญ้าพงไม้เนี่ยนะครับ และในส่วนของจะเรียกว่าตลิ่ง หรือว่าริมน้ำอะไรก็ตามแต่ที่ท่วมล้นไปจนกระทั่งไปชนถนน ซึ่งทำหน้าที่เป็นคันกั้นน้ำไปด้วยนะครับ มองเห็นฝั่งเราก็ซึ้งถึงใจหมาย เห็นไม้ไผ่เขียวเขียวยืนเดียวดาย <laughs> อารมณ์สุนทรภู่ <laughs> สุนทรกู้แหละครับ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ต้องเป็นสุนทรกู้อย่างเดียวแหละครับ เป็นเวลาที่ เลิกเรียนพอดีนะครับก็จะมีเด็กนักเรียนนะครับมารอข้ามน้ำ มาลงเรือข้ามได้นะครับตรงนี้คือวัดสะพานหินนะครับกุฏิหลวงปู่ครามเป็นเกจิอาจารย์ดังในสมัยก่อนปัจจุบันก็ยัง ได้รับความเชื่อถือศรัทธานะครับ นี่ท่าเทียบเรือ เทียบเลยลูกพี่ เทียบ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 ปั๊บด้วยความชำนาญโอ้โหสุดยอดเลย นี่แหละครับ ไปกลับยี่สิบห้าบาท ถ้าเที่ยวเดียวก็สิบห้าบาท หากเป็นหน้าแล้งน้ำไม่ขึ้นขนาดนี้ก็เที่ยวละสิบบาทนะครับ แต่ว่าสินน้ำใจนะครับ เราก็ช่วยเหลืออุดหนุนกันไป ยังไงก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญนะครับ รวมทั้งทุกท่านที่ดูคลิปและไม่ได้ดูคลิปนี้ด้วย